สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปัดก็จะมาสอนวิธีการซื้อกองทุนใน ทรูมันนี่ นะคะ เราเข้าไปเลยใน ทรูมันนี่ นะคะ อ่า นี่ปัดสแกนนิ้วเข้านะคะ หรือใครจะใส่รหัสเข้าก็ได้นะคะ แล้วเราก็เลื่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่มีชื่อ ที่มีชื่อ ชื่อว่าการซื้อกองทุนนะคะ อ่า แล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า กดไปแล้ว กดออกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะซื้อกองทุนได้เพื่อนๆต้องทำการสมัครก่อนนะคะ สมัครใน อ่า ใน True Wallet นี่แหละค่ะ วิธีสมัครก็ง่ายๆนะคะ ทำตามขั้นตอนที่เขาบอกเลย อันนี้ปัดสอนวิธีซื้อกองทุนนะคะ เราก็มาดูว่ากองทุนไหนที่มีความเสี่ยงที่เรายอมรับได้นะคะ เราก็ต้องเข้าไป แล้วก็อ่านหนังสือชี้ชวนก่อนนะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ปัดก็แนะนำกองทุนนะคะ กองทุนอันนี้นะคะ สำหรับมือใหม่นะคะ ความเสี่ยงก็จะน้อยนะคะ แต่การลงทุน การลงทุนคือการที่เราเอาเงินไปให้บริษัทจัดสรรกองทุนนะคะ เขาเอ่อบริหารเงินให้เรานะคะ เขาก็จะทำการกระจายเงินที่เราลงทุนไปนะคะ ไปลงทุนในรูปแบบต่างๆนะคะ เราต้องอ่าน ถ้า ถ้าเราสนใจจะทำกองทุนไหน เราต้องอ่านดูหนังสือชี้ชวนนะคะ อ่า เดี๋ยวปัดกดไปดูที่สำหรับมือใหม่นะคะ ปัดก็เป็นมือใหม่นะคะ เราก็ต้องมาดูนะคะ อ่า อันนี้แต่ละกองทุนเขาจะเขียนไว้นะคะ ความเสี่ยงเท่านั้นเท่านี้นะคะ เขียนไว้นะคะอ่า เดี๋ยวเรามารู้จักกองทุนกันก่อนนะคะ แต่ละกองทุนก็จะบอกไว้นะคะ คือ True Wallet เวลาเราลงทุนในแอป True Wallet นะคะ เขาจะบอกว่ากองทุนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ กองทุน ถ้าเราเป็นมือใหม่ก็จะมีกองทุนสำหรับมือใหม่นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ เราก็จะมีกองทุนที่เอาเงินไปลงทุนเกี่ยวกับวัคซีนด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นกองทุนที่คนนิยมเล่นกันนะคะ ท็อปสิบอันดับนะคะ แล้วก็มีกองทุนห้าดาวนะคะ บางกองทุนก็เริ่มต้นไม่เยอะนะคะ เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาท เริ่มต้นที่หนึ่งบาทก็มีนะคะ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนต้องมีเงิน เอ่อ หลัก หลักพันหลักหมื่นนะคะ ถึงจะลงทุนได้ แต่สมัยนี้หลัก หลักหนึ่งบาทก็ลงทุนได้ หนึ่งบาท สิบบาท ยี่สิบบาท ลงทุนได้หมดนะคะ ปัดว่าการลงทุนมันดีนะคะ ดีกว่าเราเอาเงินไปลงที่การเล่นหวยเนาะ การเล่นหวยเหมือน เหมือนจะมีโอกาสที่ได้อะต่ำมากเลยนะ แต่การลงทุนนี่คือเราลงทุนไปแล้วนะคะ โอกาสที่มันจะเสียเงินต้นน่ะ มันก็มีนะคะ แต่มันก็เสียไปแค่นิดๆหน่อยๆ แล้วมันก็มีแบบว่าผลกำไรให้เรานะคะ อ่า อันนี้เป็นการ แล้วก็จะมีการลงทุนแบบ เอ่อ ทยอยสะสมทรัพย์คือ ดี ซี เอ นะคะ คือเรา D- ดี ซี เอ ก็คือการทะ การทยอยลง ลงทุนนะคะ สมมติว่า สมมุติว่าเดือนนี้นะคะ เรา เราลงทุนไปหลักพันนะคะ แล้ว ลา แล้วราคาต่อหน่วยนะ ว่ามันสิบบาทใช่ไหมคะ อ่า แล้วราคาต่อหน่วยสิบบาทนะคะ เราลง ลงทุนไปพันหนึ่งสมมุตินะคะ เดือนนี้เราก็ได้อยู่ที่สิบหน่วยนะคะ แล้วทีนี้ เดือนถัดไปเราจะลงทุนอีกใช่ไหมคะ ราคาหน่วยมันอยู่ที่ เอ่อ เก้าบาทใช่ไหมคะ เราก็ได้ประมาณสิบ สิบเอ็ดหน่วยนะคะ อ่า สิบเอ็ดหน่วย การลงทุน ดี ซี เอ คือเป็นการเฉลี่ย เฉลี่ยลงทุนแต่ละเดือนให้เท่าๆกันนะคะ บางเดือน เอ่อ กองทุนต่อหน่วยอันนี้ก็จะขึ้น บางเดือนก็จะลงนะคะ คือการ คือการลงทุนแบบเฉลี่ยค่ะ คือถ้าคนใดแบบว่าอยากจะทำ ดี ซี เอ คือต้องเป็นเงินเย็นนะคะ เป็น เป็นเงินที่ไม่ได้เอาออกมาใช้นะคะ แล้วก็จะให้ผลกำไรในระยะยาวนะคะ เวลาเราขายคืนนะคะ อ่า แล้วก็จะมีกองทุนเพิ่มโอกาสสร้างกำไรจากกองทุนตราสารหนี้นะคะ อันนี้จะเป็นความเสี่ยงสูงนะคะ เราต้องดูหนังสือชี้ชวนนะคะ ว่ากองทุนที่เราลงไปอ่ะ ความเสี่ยงสูงแค่ไหนนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูมือใหม่ดีกว่านะคะ การซื้อกองทุนเราก็อ่านดูนะคะ อ่า เดี๋ยวปัดสมมุติกองทุนนี้ให้ดูนะคะ <coughs> สมมติ อ่านหนังสือชี้ชวนก่อนนะคะ ก่อนเราจะทำการลงทุน อันนี้เปิดอ่านไม่ได้อะ อ่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะคะ เพื่อนๆก็กดมาที่หนังสือชี้ชวนตรงนี้นะคะ กดไปนะคะ ว่า เงินที่เขาเอาไปลงทุนน่ะ เขาเอาไปทำอะไรบ้างนะคะ เหมาะกับใครนะคะ ในนี้ก็จะมีอ่านให้ให้เพื่อนๆอ่าน ศึกษาดูนะคะ อ่า นี่ สัดส่วนของประเภทออมทรัพย์อะไรเงี้ย สัดส่วนของประเภททรัพย์สินที่ลงทุนนะคะ ค่าธรรมเนียมมีอะไรไหมนะคะ ค่าธรรมเนียม ถ้าเวลา เวลาขายคืนเสียไหมนะคะ ค่าธรรมเนียมเปลี่ยนออกเสียไหมนะคะ ก็ดูนะคะ อืม การลงทุนขั้นต่ำกี่บาทนะคะ เพื่อนๆก็ดู อพอเราดูแล้ว พอเราแน่ใจว่าจะซื้อกองทุนนี้ เราก็มากด มากดซื้อนะคะ มากดซื้อ แล้วเราก็ใส่ยอดเงินไปเอาสมมุติว่าเราซื้อนะคะ โอเค แล้วก็กดคุณยอมรับว่าได้อ่านหนังสือชี้ชวนแล้วก็ยืนยันนะคะ กดยืนยันคำสั่งซื้อนะคะ แล้วมันก็จะมีรหัสส่งมาให้เรากรอกนะคะ เราก็รู้ว่าเขาส่งรหัสอะไรมาให้เรา สองเก้าหนึ่งเจ็ดห้าแปด เก้าหนึ่งเจ็ดห้าแปด อ้าว แล้วก็กรอกไปนะคะ อ้าว แล้วก็ ทำการถ้าเงินเรามีอยู่ใน wallet เราก็ทำการชำชำระเงินได้เลยนะคะ ถ้า ถ้าเรายังไม่มีเขาก็จะ แนะนำให้เราเติมเงินนะคะ เติมเงินที่จะให้เงินเข้าไปใน wallet นะคะ เราก็ลองกดดูสิ อ่า ช่องทางการเติมเงินนะคะ อันนี้นะคะ ธนาคาร เพื่อนๆธนาคารอะไรก็เลือกเอานะคะ ของปัดธนาคารออมสินนะ แล้วก็กดดูได้เลยนะคะ เขาก็จะบอกไว้ว่า อ่า เราก็ถ้าเรามีธนาคารออมสินเราก็ล็อกล็อกอินนะคะ เข้าแอปพลิเคชัน MyMo เข้าไปแล้ว แล้วมันก็จะมีเมนูที่เลือกบิลเติมเงิน เพื่อนๆก็เลือกเติมเงินนะคะ เติม True Wallet นะคะ ระบุจำนวนนะคะ แล้วก็หมายเลขที่เราผูกไว้กับ True Wallet นะคะ แล้วก็เติมนะคะ แล้วก็เลือกบัญชีที่ทำรายการ เลื่อนเพื่อส่งนะคะ แล้วก็เลือกยืนยันเติมเงินเสร็จเรียบร้อยแค่นี้เองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เงินก็จะเข้าในแอป True Wallet เรานะคะ เพื่อให้เราไปซื้อกองทุนนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบ ชอบกองทุนไหนเพื่อนๆก็ศึกษาดูนะคะ True Wallet จะมีเอ่อประโยชน์มากมายนะคะ ให้เราซื้อกองทุนได้ แล้วก็เอ่อเก็บเงินในในกระปุกออมสิน เค เค พี ได้นะคะ ได้ดอกสูงกว่า ได้ดอกสูงกว่าเราฝากเงินธนาคารนะคะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวปัดจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ เค เค พี Start Saving นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ